สมัยโบราณบอกว่าต้นรวยล้นฟ้าใครใดที่ออกดอกจะส่งผลถึงผู้ที่ปลูกทำให้ผู้ที่ปลูกมีโชคมีลาภมีเงินทองเข้ามาแบบฟลุกๆวันนี้นะคะ ต้นรวยล้นฟ้าที่บ้านแอดออกดอกนะคะแอดก็เลยจะมาทำการขอโชคขอลาภกับต้นรวยล้นฟ้านะคะหรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าต้นเพชรฉลูกัณฑ์นะคะเป็นว่านอยู่ยงคงกระพันนะคะ โบราณเขาก็มักจะเชื่อกันว่าถ้าใครได้กินหัวว่านนะคะจะทำให้อยู่ยงคงกระพันนะคะแล้วก็ ไม่เจ็บป่วยไม่เป็นอะไรง่ายนะคะ ในการทางคงกระพันชาตรีนะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะเตรียมธูปทั้งหมด9ดอกด้วยกันนะคะในการ ไหว้นะคะขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเพราะว่า เชื่อกันว่านะคะ ไม้มงคลนะคะจะนำโชคลาภมาให้แก่ เจ้าของบ้านเจ้าของเรือนนะคะแล้วก็จุดธูป9ดอกนะคะแล้วก็ให้กล่าวนโม3จบนะคะหลังจากที่กล่าวนโม3จบเสร็จนะคะก็ให้เรา ว่าคาถาเงินล้านนะคะ คาถาเงินล้านก็มีดังนี้นะคะ สัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจามหาเทวาสเพยขาปลายันติพรหมาจามหาเทวาอภิลาภาพระวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภพระวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะออุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ ก็ให้สวดคาถา1จบก็ได้นะคะ3จบ5จบ7จบหรือว่า9จบก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เราปักธูปนะคะลงในกระถางนะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการขอโชคขอลาภใครสะดวกตอนกลางวันก็ได้นะคะใครสะดวกตอนกลางคืนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อาจจะทำให้เรามีโชคมีลาภแบบฟลุกๆนะคะ แบบ เยอะๆนะคะทุกคนก็เพราะว่าครั้งก่อนนะคะที่บ้านแอดเคยออกดอกไปครั้งหนึ่งนะคะตอนนั้นก็มีโชคมีลาภแบบ เหลือเชื่อนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีสาระมีเคล็ดลับนะคะในการขอโชคขอลาภกับไม้มงคลมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะคะกดถูกใจนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆของแอดนะคะในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ